โคชชิ่งตัวเองฟังนะคะนี่คือได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อมั่นครูเหอะว่าล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลครูไม่กล้าพูดกับคุณหรอกนะ สมองมนุษย์เราฟังนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะสมองมนุษย์เราอะค่ะมันมีความมหัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งคือตอนเราตื่นนอนกับตอนเราจะนอนมันจะหลั่งสารตอนที่เราจะนอนเราจะรู้สึกง่วงมันจะหลั่งสารตัวหนึ่งอะค่ะสารตัวนี้ถ้าเราได้นอนตอนเราง่วงหรือนอนก่อน4 ทุ่ม 5 ทุ่มตัวประมาณนะคะไม่เกิน6 ทุ่ม มันจะหลั่งสารตัวหนึ่งทำให้เราหน้าเด้งหน้าเด็กมันจะทำให้เราอะค่ะเฟรชชี่มันจะทำให้ผิวพรรณเราดีสารเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เราไม่แก่ ตอนเช้าเหมือนกันถ้าเราตื่นมาแล้วไม่ว่าเราจะตื่นตอนไหนก็ตามตื่นตอนตี 5 6 โมง 1 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมงก็เรื่องของเรา เวลาตื่นนะคะอย่าลุกทันที สารเวลาเราตื่นปุ๊บอะค่ะเวลาร่างกายเรามันเริ่มฟื้นนะคะเราอาจจะฟื้นแล้วแต่เรายังไม่ลืมตามันจะมีสารตัวหนึ่งอะค่ะซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะหลายคนอาจจะรู้แล้วแหละมันเรียกเป็นภาษาอังกฤษซึ่งครูเรียกไม่เป็นนะคะ มันจะมีสารตัวหนึ่งนะคะ ที่หลั่ง มันจะหลั่งออกมาตอนเราตื่นพอเราตื่นปุ๊บสารตัวนี้มันจะพุ่งทำงานเลยค่ะ ช่วงที่สารสองตัวนี้ทำงาน คุณทำมาแล้วค่ะ คุณไม่ต้องทำเยอะก็ได้ทดสอบ90วันทำไมถึง90วันครูไปสืบมาแล้วตอนแรกคนนั้นก็บอกว่าเท่านี้วันคนนี้ก็บอกว่าเท่านี้วันจริงๆต้อง90วัน90วันเนี่ยคือเยอะสุดแล้วของความต่อเนื่อง ใน90วันนี้ค่ะเซลล์ที่มันหลั่งสาร2ตัวนี้ทั้งตอนเช้ากับตอนก่อนนอนนะคะ ถ้าเราสามารถ coaching เหมือนที่เราไปให้ครูโค้ชเราอะค่ะโค้ชให้เราเห็นภาพ NLP โค้ชให้เราเห็นภาพว่าเรารวย โค้ชให้เราเห็นโน่นเห็นนี่อะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถ coaching เราได้ตอนเช้ากับตอนตื่นนะคะเซลล์2ตัวนี้มันจะทำงานแข็งแรงกว่าเซลล์ช่วงอื่น เพราะสารตัวนี้มันจะเป็นสารออกฤทธิ์ฟังดีๆนะคะสารสองนี้คืออันนี้ก็ฟังมาเหมือนกันนะคะฟังมาแล้วอ่านหนังสือแต่เรียกชื่อไม่เป็นครูพูดแบบนี้หลายคนอาจจะรู้แล้วแหละแต่ว่าหลายคนก็อาจจะพูดไม่เป็นถูกไหมเป็นภาษาอังกฤษนะคะสารสองตัวนี้ค่ะตอนก่อนนอนกับตอนเช้าอ่ะมันจะเป็นสารหลั่งมันจะออกฤทธิ์ ทำไมเขาถึงให้เราสวดมนต์นั่งสมาธิตอนเช้ากับตอนก่อนนอน เพราะเวลาเราเริ่มจิตสงบเรื่อยๆเริ่มอยู่กับตัวเองมากพอไม่ต้องทั้งหมด 100% ดึงจิตกลับมาอยู่กับบทสวดบ้างไปบ้างเหมือนลิงอะนั่งสมาธิก็อยู่กับตัวเองบ้างไปคิดเรื่องต่างประเทศบ้างคิดเรื่องโควิดบ้างอะไรบ้างก็ปล่อยมันค่ะปล่อยให้มันไหลแล้วก็ดึงมันมาค่อยๆดึงอย่าไปกระชากลากถูนะคะ ดึงมาค่ะแล้วจะบอกว่า ทำไมเขาถึงให้เรานั่งสมาธิกับสวดมนต์ก่อนนอนถึงแม้ว่าง่วงแค่ไหนก็ตามเพราะช่วงที่เราดึงจิตเราค่อยๆดึงจิตเรากลับมาค่ะมันจะเป็นช่วงสภาวะของเซลล์อันนั้นน่ะ นิ่ง เมื่อเรานั่งสมาธิหรือสวดมนต์นะคะไม่ว่าจะสั้นหรือยาวแต่ขอให้มีสติในการสวด เซลล์พวกนี้ค่ะเขาจะถูกดึงกลับฟังนะคะเซลล์พวกนี้ค่ะเขาจะถูกดึงกลับไม่ว่าเราอะค่ะจะใช้งานเขามากแค่ไหนโมโหโกรธเกรี้ยวร้อนอารมณ์หงุดหงิดงุ่นง่านอะไรก็ตาม พอคุณจะนอนหรือตอนตื่นเซลล์เหล่านี้คุณต้องเรียกเขากลับ ต้องเรียกเซลล์กลับโดยบางคนใช้วิธีการสวดมนต์ใช้วิธีการนิ่งใช้วิธีการเพ่งกสิณ สมัยที่ครูศึกษาตอนนั้นนะคะครูใช้วิธีเพ่งกสิณน้ำทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะก็ถ้าวันไหนจิตไม่สงบก็กสิณน้ำแทน เซลล์ต่างๆในร่างกายของคุณนะคะมันจะถูกเหมือนเรียกกลับอะค่ะเหมือนเรียกกลับไปอยู่ในจุดของมันนะคะเซลล์สมองเซลล์แขนเซลล์ขาทุกเซลล์พอหลังจากที่คุณสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จอะค่ะเวลาคุณนอนฟังนะนี่คือ key สำคัญพอเวลาเซลล์มันกลับมาพอคุณนอนนะคะเวลาคุณนอนไม่ว่าคุณจะนอนอย่างนี้ให้คุณนะคะ แบบยืดเลยนะยืดตัวยืดขายืดแบบโอ้ยให้มันผ่อนคลายให้มันรู้สึกว่าคุณได้ยืดแล้วคุณสบายอะค่ะนี่คือเรื่องจริงลองนะคะครูทำทุกวันค่ะพี่อูจะเห็นว่าครูทำทุกวันทั้งเช้าทั้งก่อนนอน ยืดเลยค่ะยืดแขนสมมตินะคะเรามีหมอนข้างแล้วก็ยืดเอาขาขึ้นหมอนข้างแล้วก็ยืดยืดแขนยืดขายืดเขาเรียกว่าการเรียกเซลล์กลับนะคะยืดให้มันรู้สึกว่าโอ้ยพอเราได้ยืดค่ะคุณรู้ไหมโอ้โห มันเหมือนมันสบายมันเรียกเซลล์กลับมาค่ะให้มันจำแบบโอ้ยแบบยืดไปเลยนะคะยืดยังไงก็ได้เรื่องของเราเลยโอ้โหแบบก่อนนอนอะไรแบบนี้ค่ะเรียกกลับมาค่ะเสร็จแล้วพอหลังจากเรียกเสร็จอะค่ะ ช่วงนั้นแหละ ฟังนะคะคุณ coaching ตัวเองได้เลย คุณ coaching ตัวเองได้เลยเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เซลล์อะกลับมาแล้วให้คุณนะคะสัมผัสหน้าสัมผัสหัวสัมผัสขอให้คุณได้สัมผัสอะค่ะสัมผัสนะคะขอให้คุณได้สัมผัสตัวเองยังไงก็ต้องสัมผัสแขนขาขี้เกียจเอายกมาหน้าก็ไปคอไปขาแล้วแต่คุณสัมผัสเขาเรียกสัมผัสเซลล์ แล้ว coaching ตัวเองเลยว่า ฉันเก่งมากฉันมีสมองอัจฉริยะฉันมีสติปัญญาเป็นเลิศฉันเป็นคนเก่งสวยและรวยมากฉันหน้าตาเด้งเด็กคุณคะพูดทุกวันพูดแล้วเชื่อไม่ใช่พูดง่วงไปด้วยพูดไปด้วยกูพูดอะไรไปแล้ววะกูพูดอะไรไปแล้วอันนั้นไม่ได้นะคะไม่ได้ cancel นะคะนี่คือการ coaching ขั้นลึกของตัวเราเองบางคนเรียกจูนจิตนะคะบางคนเรียกโค้ชเรียกอะไรก็ได้ครูก็เรียกได้หลายภาษาค่ะเรียกว่าจูนจิตก็ได้จูนจิตก่อนนอนก็ได้แต่ถ้า coaching ก็คือถ้าเราทำบ่อยๆอะค่ะเราจะรู้สึกว่าเราโค้ชตัวเองได้ทุกเรื่องเลยเวลาจิตตกเราก็โค้ชได้เวลาเราอะไรเงี้ยเราจะ coaching ตัวเองได้หมดเลยอะคุณเข้าใจไหม แต่ถ้าเกิดจูนจิต นะคะถ้าใครจะเรียกว่าจูนจิตเหมือนที่ครูเรียกก็ได้นะคะจูนจิตก่อนนอนจูนจิตตอนตื่นแบบนี้ค่ะ ให้เราค่ะรู้สึกได้เลยว่านะคุณดูนะคะหน้าครูค่ะนับวันยิ่งเป็นไงคะ อย่าตอบว่าแก่อย่าตอบอย่าตอบว่านับวันยิ่งขี้เหร่อย่าเพราะครูไม่อนุญาตโอเคไหมครูปฏิเสธของพวกนี้หมดเลยถ้าครูถามคุณว่าเป็นยังไงคะทุกวันนี้ครูเป็นไงคะคุณจะต้องบอกว่าครูสวยค่ะครูเพราะว่าครูอนุญาตโอเคไหม <laughs> นะคะครูอนุญาตให้คุณบอกว่าครูสวยได้นะคะทุกวันนี้ทำไมครูสวยคะคุณคะก็ดูนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบเด้งๆแบบนี้เห็นไหมคะไอ้ที่เห็นแบบคอนโด10ชั้นมันก็จะเป็นเห็นไหมคะ นี่คือการ โคชชิ่งตัวเอง ว่าฉันเนี่ยมีสมองอัจฉริยะ อะไรแบบนี้ค่ะ ตอนเช้าทีนี้อ่ะตอนคืนทำแล้วนะแล้วอย่าลืมขอบคุณร่างกายหลังจากจะนอนบางคนยังไม่ทันได้อะไรก็หลับไปแล้วเพราะว่าเซลล์คุณมันง่วงนะคะเซลล์คุณมันง่วง เขาถึงบอกว่าอย่าเกิน5 ทุ่ม 6 ทุ่มสำหรับคนที่นอนปกตินะคะ ขอบคุณพอหลังจากที่แบบจูนจิตทุกอย่างเรียบร้อยอย่าลืมขอบคุณนะโอ้ยอยากขอบคุณนะใบหน้าอันสวยงามขอบคุณนะพรมหาเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านขอบคุณนะร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสิ่งที่ครูไม่เคยขาดเลยขอบคุณนะหัวใจขอบคุณนะลิ้นหัวใจที่สมบูรณ์แข็งแรงขอบคุณนะน้ำเลือดน้ำเหลืองที่ไปเลี้ยงร่างกายอย่างสมบูรณ์แข็งแรงขอบคุณนะเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดฝอยเส้นเลือดของแท้เส้นเลือดของเทียมขอบคุณเซลล์ในร่างกายนะขอบคุณกระดูกทุกชิ้นเลยนะขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์นะขอบคุณปอดตับไตไส้พุงม้ามลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารมดลูกปากมดลูกปีกมดลูกกระเพาะปัสสาวะ ขอบคุณนะขอบคุณนะ คุณดูสิพูดคล่องไหมเพราะว่าขอบคุณทุกวัน แล้วเป็นไงคะไม่หาหมอไม่กินยา กินแต่ของดีๆที่มีนะคะดูแลตัวเองไปก่อนกินก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมนี่คือการโค้ชชิ่งตัวเองอยากเก่งอยากสวยอยากรวยขายปังต้องโค้ชให้เป็นแล้วพอคุณอยากกินทุเรียนคุณก็จะโค้ชตัวเองแล้วทีนี้เดี๋ยวฉันจะได้กินทุเรียนคอยดูนะวันนี้ฉันจะได้กินทุเรียนแล้วรู้สึกถึงทุเรียนมันจะมาค่ะไม่ต้องทุเรียนหรอกเอาอย่างอื่นก็ได้วันนี้นะอุ้ยทำไมฉันรู้สึกสอนให้มันรู้สึกนี่คือการโค้ชชิ่ง เฮ้ยทำไมฉันรู้สึกว่าฉันจะขายได้ทำไมฉันรู้สึกเริ่มรู้สึกน้อยๆก่อนทำไมฉันรู้สึกว่าฉันจะขายชาได้11กล่องทำไมฉันรู้สึกว่าออเดอร์ฉันจะเข้าในไลฟ์ครูทำไมฉันรู้สึกว่าฉันน่ะจะมีทีมงานเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกเหมือน แล้วคุณจะโค้ชตัวเองตลอดคุณจะไม่มีเวลาไปให้ใครโค้ชคุณเลยค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิคุณก็ทำได้ง่ายๆนะคะไม่ต้องยากถ้าเมื่อไหร่ต้องไปถึงขั้นแบบเรียนให้มันยากนั่นคุณเตรียมตัวไปบวชไปเรียนให้มันเข้าหลักเข้าฐานแต่ถ้าใจเรามันดีจริงๆเป็นคนดีอยากปฏิบัติอยากสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อตัวเราเองเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักคุณได้แล้วค่ะ มันง่ายแค่นั้นมีแผ่นถ้าไม่มีก็ขอทีมงานถ้าทีมงานอยากได้ขอครูมานะคะเดี๋ยวพอพ้นโควิดแล้วหรือยังไงเดี๋ยวครูจะไปจัดส่งให้นะคะครูยังมีเหลืออีกนะหลังจากเอาไปทำบุญแล้วครูก็ยังพอมีเหลือทำบุญทำทานทำไปค่ะนะคะ แผ่นพับสวดมนต์นะคะศักดิ์สิทธิ์มากคุณลองนะใครมีผลลัพธ์เกี่ยวกับแผ่นพับสวดมนต์ทุกคนบอกว่าสวดมนต์จากแผ่นพับชีวิตเปลี่ยนมีคน inbox มาหาครูเยอะมากครูคะไม่น่าเชื่อแค่สวดมนต์นั่งสมาธิสามีหนูเปลี่ยนไปราวปาฏิหาริย์ลูกหนูเปลี่ยนไปค่ะครูหนูสวดมนต์เสร็จหนูก็ส่งบุญให้สามีส่งบุญให้ลูกครูคะจากพ่อแม่หนูป่วยก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่หนูดีขึ้นนู่นนี่นั่น จากที่หนูตั้งจิตอธิษฐานว่าหนูจะสวดมนต์จากบทสวดที่ครูให้มาอย่างเดียวเลย แล้วมีอะไรดีๆหนูก็เพิ่มอันนี้คือเป็นคำบอกเล่าจากเขาเลยนะคะ เห็นไหมแล้วทีนี้ ง่ายๆค่ะนั่งสมาธิครูบอกคุณแล้วนะบางครั้งครูง่วงมากครูก็นอนสมาธิรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ว่านี่หัวรู้ว่านี่ตากระพริบแป๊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 บรู้ค่ะรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงรู้แบบนี้สัก10 รอบไม่ต้องถึง10อะค่ะหลับแล้วนั่นเรียกว่าสมาธิก่อนนอน หลายคนฝืนตัวเองนั่งเนี้ยโอ้ยง่วงทรมานแท้ทรมานทำไมมันทรมานเมื่อไหร่มันจะ5 นาทีทรมานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องยาก คุณรู้ไหมว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิคือความสุขจำไว้นะคะท่องไว้นะคือความสุขความสำเร็จ มันจะไม่ทรมานถ้ารู้สึกมันง่วงมากนักนอนค่ะ พุทโธโชคดีธัมโมโชคดีสังโฆโชคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลับไป นี่เป็นสมาธิ ขณะหลับขณะจะหลับนะคะทีนี้มาตอนตื่นกันบ้างตอนเช้าฟังนะคะทุกครั้งที่คุณตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ ให้คุณจับที่ตัวเองยืดแขนยืดขาเหมือนคนบิดขี้เกียจอย่าแรงนะคะเพราะบางคนยังไม่เคยทำเดี๋ยวเอ็นยึด ค่อยๆค่ะยืดแขนยืดขายกขาขึ้นสองข้างนะคะนวดหน้าค่ะ นะคะดึงอย่างนี้ค่ะดึงหน้าแบบนี้นะคะดึงทุกวันนะคะหน้าตาเด้งเด็กคุณอยากเหมือนใครอ่ะอย่างครูอยากเหมือนใหม่ดาวิกา <laughs> อายจังหน้าตาเด้งเด็กหน้าตาเด้งเด็กหน้าเหมือนใหม่ดาวิกาหน้าตาเด้งเด็กอยู่เงี้ยค่ะแล้วก็ดึงนะคะแล้วก็ดึงอยู่เงี้ยค่ะก่อนตื่นนะคะพี่อูก็จะเห็นครูดึงอยู่แบบนี้ค่ะดึงมันอยู่เนี่ยค่ะดึงดึงขึ้นไปค่ะดึงขึ้นไปนะคะอ่ะดึงอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยดึงขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พูดกับหน้าค่ะหน้าตาเด้งเด็กหน้าตาเด้งเด็กอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จับแขนขอโทษแขนขอบคุณแขนขอบคุณนะขอบคุณสรรพสิ่งที่ฉันตื่นมาแล้วฉันสวยแล้วให้แฮกจิตทีนี้ให้รู้สึกโคชชิ่งตัวเองเลยว่า ทำไมวันนี้รู้สึกว่าจะได้ออเดอร์50กล่อง คุณต้องโค้ชตัวเองให้เป็นแบบนี้ค่ะรู้สึกแล้วพูดมันออกมาค่ะทำไมรู้สึกว่าวันนี้จะได้ออเดอร์ทำไมรู้สึกว่าวันนี้จะได้เงินทำไมรู้สึกว่าวันนี้สามีจะให้ตังค์ทำไมรู้สึกว่าวันนี้จะมีแต่เรื่องโชคดีทำไมรู้สึกว่าวันนี้จะถูกหวยพอรู้สึกคือมันต้องรู้สึกก่อนไงคะแล้วก็ ฉันได้มาเรียบร้อยแล้วฉันถูกหวยเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่มันต้องมาจากความรู้สึกนี่คือการโค้ชตัวเองค่ะ ฝึกแบบนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะครูอ่ะไม่ชอบเรื่องยากเพราะครูขี้เกียจ ครูเป็นคนชอบทำเรื่องง่ายให้เกิดผลลัพธ์ถ้ามันยากมันไม่เกิดผลลัพธ์เพราะมันไม่มีความสุข ทุกครั้งที่เวลาเราทำอะไรไม่มีความสุขมันไม่เกิดผลลัพธ์จำไว้นะคะ คุณเคยไหม ก็ทำแล้วนะไม่เห็นได้เหมือนครูเลยไม่เห็นถูกหวยเหมือนคนนี้เลยเพราะคุณไม่ได้มีความสุขกับการทำค่ะคุณทำมันเพราะคุณตั้งเป้าว่าคุณจะเอามันกลายเป็นคุณกดดันลองใหม่ค่ะไม่สายนะคะลองใหม่ไม่สายหลายคนที่ไปทำแล้วได้ผลเหมือนที่ครูบอกทุกครั้งครูก็ไม่ได้ปิดนะคะครูก็อ่ะทำแบบนี้ลองดูเชื่อนะไม่ใช่ทำไปงั้นๆจะทำไปงั้นๆเสียเวลา อย่างไม่ใช่เรื่องยากนะคะวันนี้ถ้าคุณจะขายดีขายง่ายขายปังอยากรู้ไหมว่าทำไมเรามีโปรโมชั่นดีๆอยากรู้ไหมทำไมเราถึงขายดีขายได้ไม่พอขายอยากรู้ไหมทำไมแบรนด์เรามันถึงแบบก้าวกระโดดก้าวกระโดดก้าวกระโดดเฮ้ยเจอวิกฤตแบบนี้ขายกันเป็นแบบ สองเฉพาะเดือนนี้200,000 เดือน 200,000นะคะคุณดูสิเพราะอะไร เพราะว่า ทุกคนร่วมมือร่วมใจปฏิบัติไปในทางเดียวกันเชื่อไปในทางเดียวกันมูไปในทางเดียวกันทำไปในทิศทางเดียวกันโพสต์ไปในทิศทางเดียวกันครู ส่งบุญส่งบุญส่งบุญทำทุกอย่างส่งบุญส่งบุญทุกอย่างมารวมตัวกันมันจึงเกิดปาฏิหาริย์แบบนี้ละค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคุณลองทำต่อเนื่องเปิดใจรับแล้วคุณจะได้ปาฏิหาริย์ลองดูสิปาฏิหาริย์มีจริงนะคะสิ่งที่ครูพูดครูไม่กล้าพูดความไม่จริงนะคะคุณจะพูดแต่ความจริงเท่านั้นปาฏิหาริย์มีจริงเมื่อถึงเวลาเราจะได้รับค่ะแต่เราต้องฝึกมากพอนะคะมีความสุขให้มากพอโอเคได้ขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกคนรวยรวยรวยนะคะคุณมีอะไรคุณจะมาแบ่งปันคุณนะคะแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ